คือตรงที่มีรถเป็นแถวๆทยอยวิ่งไปนะครับนี่อันนั้นคือทางลงนะ อันนั้นคือทางลงนะครับ อันนั้นคือทางลงนะครับ นี่แล้วก็ไป นี่นะครับ นี่คือทางลงนะครับนี่คือทางลง ทางลงเราก็สามารถ ลงได้เลยนะครับ จะมีเส้นบังคับ ทางกรมทางเขาจะ วางกลวยไว้ให้นะครับ ทางกรมทางเขาจะวางกลวยไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ คือไม่ให้เราออกนอกเส้นทางนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูเส้นนู้นนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูเส้นนู้นกันนะครับ ว่าเขา บังคับลงแบบไหน นะครับ บังคับลงแบบไหนนะครับ เห็นไหมพอมาจากสองคันนะครับ มาจากสองแถวเนี่ยสองแถวคือสองช่องทางถนนนะครับเขาจะบีบให้เหลือแค่เลนเดียวนะครับ เขาจะบีบให้เหลือแค่ช่องทางเดียว นะครับ ทางกรมทางเขาจะบีบไปเหลือให้แค่ช่องทางเดียว พอช่องทางเดียวนี้นะครับก็จะทำให้รถสะสมนิดหน่อยนะครับทำรถสะสมนะครับ แล้วก็ รวมกันไปครับรวมเป็นแถวเดียว นะครับ นี่นะครับ พอรวมเป็นแถวเดียวเรียบร้อยแล้วแล้วก็วิ่งตามไปนะครับ วิ่งตามไปทีละคันทีละคันนะครับ วิ่งต่อแถวกันไปทีละคันทีละคันนะครับ ตัวนี้ นะครับ เห็นไหมฮะทางลงเขาจะบังคับนะครับเขาจะบังคับเลยนะฮะ เขาจะบังคับเลยนะครับ ให้เราลงขวามือ นะครับ ให้เราลงขวามือนะครับ แต่ผมจะแพนกล้องให้ดูนะครับ ให้ถึงจุดกลางๆก่อนนะฮะ นี่นะครับ นี่เขาจะบังคับให้เล่นทางให้วิ่งทางเดียว แล้วก็ลงขวามือนะครับ พอบังคับลงขวามือแล้วเนี่ยฮะ เราจะตรงไปไม่ได้นะฮะเขาจะบังคับไม่ให้เราวิ่งไปตรงไปนะครับ เราก็ ลงขวามือนะครับ พอลงขวามือแล้วนะครับ เราก็จะวิ่งตามเส้น ตามเข้าไปนะครับ ตามเข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับ วิ่งตามเข้าไปนะครับ นี่ ก็จะมีการชะลอ จะมีการชะลอ การชะลอตัวบ้างนิดหน่อยนะครับ มีการชะลอตัวบ้างครับ แล้วก็วิ่งตามไปวิ่งตามไปเรื่อยๆนะครับ เส้นนี้ไม่ต้องใช้ความเร็วนะครับ ไม่ต้องใช้ความเร็วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะค่อยๆทยอยค่อยออกมาทีละคันนะครับนี่ฮะ นะครับ ใจเย็นๆครับใจเย็นๆครับเส้นนี้ไม่ต้องใช้ความเร็วนะครับเห็นไหมฮะ จะวิ่งลอดใต้สะพานนะครับ วิ่งลอดใต้สะพานพอวิ่งลอดใต้สะพานแล้วนะครับ ลอดใต้สะพานแล้วก็จะไปทางเส้นนู้น นะครับ พอวิ่งลอดใต้สะพานแล้วแล้วก็จะไปทางเส้น ทางแยกลง นะครับทางแยก เขาจะบังคับเราครับเราไม่ต้องกลัวหลงนะฮะเราไม่ต้องกลัวหลงเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวหลงไม่ต้องกลัวงงนะครับเขาจะบังคับให้เราวิ่งนะครับ ทางกรมทางก็จะมีกลวยบังคับให้เราวิ่ง เห็นไหมฮะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นี่เลยครับนี่เห็นไหมเขาจะมีกลวยให้เราวิ่งนะครับ เขาจะบังคับให้เราวิ่งวิ่งตรงไปแล้วก็ไปยูเทิร์นนะครับไปยูเทิร์นไปยูเทิร์นย้อนกลับมาเห็นไหมครับ พอเรายูเทิร์นย้อนกลับมาแล้วนะฮะ ก็วิ่งเส้นตามถนนลาดยางสีดำ นะครับ วิ่งตามถนนลาดยางสีดำนะครับเห็นไหม เห็นไหมครับเนี่ย วิ่งตามถนนลาดยางสีดำ นะครับ วิ่งตามถนนลาดยางสีดำก็เขาก็จะพาเราไปขึ้น เขาจะพาเราไปขึ้น ทางถนนเส้นนู้นเลยครับ ถนนเส้น201นะครับ ถนนเส้น201สีคิ้วชัยภูมิ นะฮะ นี่แหละครับ เขาจะพาเราไป วิ่งไปที่ถนนเส้น201สีคิ้วชัยภูมินะครับ นี่นะครับ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวบินไปใกล้ๆสักนิดนึงนะครับเพื่อจะเห็นทางออกนะครับ ทางออกนะ ก็จะมาชะลอตัวตรงทางลงนะครับรถจะมาชะลอตัวตรงทางลงออกถนน201สีคิ้วชัยภูมินะครับจะมาชะลอตัวนะ ครับก็อยากกำชับไว้นะครับกำชับไว้ว่า ไม่อยากให้ใช้ความเร็วนะครับไม่อยากให้ใช้ความเร็วฮะ ใช้ความเร็วแค่80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เห็นไหมครับนี่เลยครับนี่ก็จะพาเราขึ้นตรงนี้เห็นไหม ก็จะพาเรามาขึ้นตรงนี้ นี่เลย เห็นไหมครับเห็นไหมครับ เนี่ยก็จะพาเรามาขึ้นตรงนี้เลยเห็นไหม นะครับพอเราลงมาจาก ทางด่วนนะ ลงมาจากทางด่วนปุ๊บเขาก็พาเรามา บังคับตามเส้นทางเรามาก็ต่อแถวกันมาครับ ต่อแถวกันมานะครับ ตรงนี้ก็จะมีจุดอำนวยความสะดวกนะครับคือเราจะแวะพักดื่มน้ำพักรถ เข้าห้องน้ำครับมีรถสุขาของเทศบาลคอยไว้คอยบริการให้เรานะครับ คอยบริการให้เรานะครับมีสามารถเข้าสุขาได้ครับ จุดพักรถได้นะครับแต่ตรงนี้ร่มไม้จะไม่มีเนาะร่มไม้ต้นไม้เขาจะไม่มีให้นะครับนะฮะพอเราลงมาแล้วครับแล้วก็วิ่งตามทางไปนะครับ วิ่งตามทางไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าเราจะตรงไปนะครับถ้าเราจะตรงไป เส้นนู้นจะไปโคราชบุรีรัมย์สุรินทร์นะครับ ตรงอย่างเดียวนะครับตรงอย่างเดียวไม่ต้องยูเทิร์นนะครับแต่ถ้าเราจะกลับ ไปชัยภูมิขอนแก่นนะครับอุดรหนองบัวลำพูเราก็ยูเทิร์น นะครับแล้วก็ยูเทิร์นมีห้องน้ำให้บริการนะครับ มีห้องน้ำให้บริการนะครับ นี่ครับมีรถ สุขาคอยบริการนะครับ นี่นะ มันเขาจะบอกป้ายเขาจะบอกอย่างละเอียดเลยครับป้ายเขาจะบอกอย่างละเอียดเลยครับแล้วก็การทำงานของเจ้าหน้าที่ก็ถือว่าโอเคนะครับรัดกุมดีนะครับมีกลวยต่างๆมาตั้งให้เรานะครับ มาตั้งให้เราบอกว่าโอเคเส้นนี้เราไปไม่ได้เส้นนี้เราไปได้นะครับแล้วก็มีป้ายบอก นะครับแล้วก็มีรถสุขามาคอยบริการให้นะครับ โอเคนะครับถือว่าตอบโจทย์ ถือว่าตอบโจทย์มากครับตัวนี้ นะครับอันนี้เราจะมาดูทางลงกันก่อนเนาะ ทางลงกันก่อนนะ ก็รถก็จะชะลอตัวนะครับชะลอตัว รถก็จะชะลอตัวตรงเส้นทางลงนะครับ ตรงเส้นทางลงนะฮะ ก็จะ รถสะสมเยอะครับ สะสมเยอะแต่ไม่ต้องกลัวนะครับเราลงได้นะครับลงได้ทุกคันนะครับไม่ต้องกลัว ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆนั่งตากแอร์ใจเย็นก่อนนะครับนี่ครับค่อยๆมาขยับมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ จะย่นเวลาวิ่งทางเส้นเก่าได้เยอะนะฮะ นี่นะครับ เห็นไหมฮะ เขาจะสะสมแล้วเขา จะไหลไปเรื่อยๆนะครับเห็นไหมเขาจะค่อยๆไหลไปเรื่อยๆไหลไปเรื่อยๆเห็นไหมฮะเห็นใกล้ๆนู้นไหมฮะ นี่ฮะ
ไปอุดรต้องยูเทิร์น
ครับผมนะลองดูนะครับลองดูนะครับถ้าเส้นไปอุดรต้องยูเทิร์นกลับนะครับ ไปอุดรขอนแก่นนะครับอุดรขอนแก่น ชัยภูมิยูเทิร์นกลับนะครับ ยูเทิร์นกลับเห็นไหมฮะ นี่เลย นี่เลยนะครับเขาจะมาบังคับ จะมาช้าตรงที่บังคับให้เป็นเส้นเลนเดียวนะครับบังคับให้เป็นเลนเดียวเพื่อที่จะกลับรถเพื่อที่จะกลับลง เพื่อที่จะกลับลงมานะครับเพื่อที่จะกลับลงมาเล่นถนนสายหลักนะครับ นะครับ นะครับเราก็จะมาดูเส้นทางที่ พยายามอธิบายให้เข้าใจง่ายๆครับ แต่ดูแล้วส่วนมากเพื่อนๆเราก็จะเข้าใจกันเยอะแล้วนะฮะ เยอะแล้วเห็นไหมครับเขาจะบังคับ จาก2เส้น เห็นไหมฮะเขาบังคับจาก2เส้น2เลนนะครับ2เลนให้เหลือเลนเดียวให้เหลือเลนเดียวเพื่อที่จะ ถ่ายรถลง ถ่ายรถลงนะครับ เห็นไหมครับแน่ นะครับ ถ่ายรถลงเพื่อที่จะมา ลงทางออกนะฮะ ห้องน้ำมีนะครับห้องน้ำมีที่ทางออกนะครับ ห้องน้ำมีที่ทางออกตรงทางออกที่ผม ไลฟ์สดไปเมื่อกี้นี้ครับจะมีรถ สุขาคอยบริการให้นะครับ รถขบวนสุขาคอยบริการให้นะครับตัวนี้เลยนะฮะ เห็นไหมครับ ก็จะวิ่งโซนวิ่งย้อนมานะครับ วิ่งย้อนมาแล้วก็ไปวนช่วงตรงสุดนู้นครับสุดซ้ายมือนะครับแล้วก็วนลงเส้นถนน ลาดยางสีดำนะฮะลาดยางสีดำมานะครับ นี่ครับ เนี่ยหนองคายเข้าไปได้นะครับหนองคาย ก็วิ่งได้นะครับ เห็นไหมฮะถึงทางออก ถ้าเราไปซ้ายมือนะครับถ้าเราขึ้นถนนหลักแล้ววิ่งซ้ายมือตรงไปตลอดจะไปโคราชนะครับจะไปโคราช บุรีรัมย์สุรินทร์นะครับศรีสะเกษก็ไปได้นะครับแต่ถ้าเรายูเทิร์นนะครับถ้าเรายูเทิร์นกลับ เราก็จะไปขอนแก่น อุดรหนองคายนะครับไปได้เลยนะครับ เห็นไหมฮะ ไปนู่นเลยครับอุดรหนองคายนะครับ ครับนี่ครับ เนี่ยนะครับเราก็จะเห็นนะฮะเห็นระยะเส้นทาง ของรถนะครับจะพาไปดูระยะของรถนะครับ เห็นไหมฮะใต้ทางด่วนคือเส้นหลักนะครับ คือเส้นหลักนะครับสายอีสานเส้นหลัก201นะครับ นะครับ เส้นอีสานสายเส้นหลักนะครับ201เห็นไหมฮะเห็นไหมไอ้ที่ส้มๆ ไอ้ที่ส้มๆเนี่ยคือยูเทิร์นที่เขาจะปิดนะฮะ ลงมายูเทิร์นแรกเขาจะปิดนะครับ ลงมายูเทิร์นแรกเขาจะปิดเขาจะให้ไปที่ยูเทิร์นที่2นะครับ เขาจะให้เราไปยูเทิร์นที่2นะครับเพื่อจะไปที่ขอนแก่น ขอนแก่นครับไปที่ขอนแก่นไปเส้น เดี๋ยวนะโอเค นะจับมุมก่อน โอเคนะบันทึกวิดีโอไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับ สามารถสอบถามได้นะครับสามารถสอบถามได้ สามารถสอบถามได้นะครับ ก็จะมาติดชะลอรถตรงช่วงที่ทางลงนี่แหละครับ นี่ฮะ ก็จะมาชะลอรถตรงช่องทางลงครับเพราะว่าเขาจะบีบให้เหลือแค่เลนเดียวนะครับ เหลือแค่เลนเดียวนะฮะเนี้ยลองดูนะครับก็จะแบ่งเบาจากเส้นโคราช ได้นะครับ แบ่งเบาจากเส้นโคราชได้ นะฮะ โอเคนะครับ ขออนุญาตถ่ายรูปไว้ เพื่อเป็นการศึกษาเส้นทางต่อไปนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะชะลอไม่นานนะครับชะลอไม่นานนะครับชะลอไม่กี่นาทีครับก็จะถึงทางลงพอถึงทางลงแล้วก็จะโล่งเหมือนเดิมครับ นี่ฮะพอถึงทางลงก็เดี๋ยว ระยะทางก็จะโล่งเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ก็ย้ำไว้นะครับว่าระยะทางเขาก็ไม่ไกลมากนะครับไม่ไกลมาก แต่ก็อยากให้ ขับด้วยความระมัดระวังนะครับอย่าใช้ความเร็วนะครับอย่าใช้ความเร็วนะครับใช้แค่80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับรถ4ล้อวิ่งได้นะครับ รถ4ล้อขึ้นไปวิ่งได้นะครับรถ6ล้อไม่แนะนำให้วิ่งนะครับ ไม่แนะนำให้ใช้เส้นทางนี้นะครับ ไม่แนะนำให้ใช้เส้นทางนี้นะครับ เห็นไหมครับ จะมีแค่ช่วงนี้ครับช่วงนี้ไม่ไกลครับนี่แค่ช่วงระยะเดียวนะครับ ต่อแถวช่วงระยะเดียวนะครับ ต่อแถวช่วงระยะเดียวนะครับ นี่นะครับ เรามีน้ำใจต่อกันนะครับเรามีน้ำใจต่อกันอุบัติเหตุก็ไม่เกิดนะครับอุบัติเหตุก็ไม่เกิดแล้วก็การ ขับขี่ต่างๆเรามีน้ำใจให้กันแล้วก็ อุบัติเหตุจะไม่เกิดนะครับความเร็วก็ใช้แต่แค่พอประมาณที่เขากะไว้นะครับที่เขาตั้งไว้นะฮะ นี่นะครับ เนี่ย ยูเทิร์นนี้ครับนี่ไงครับยูเทิร์นนี้ปิดอยู่นะครับยูเทิร์นนี้ปิดอยู่ นะครับ ยูเทิร์นนี้ปิดอยู่นะครับ เราพอเรากลับตรงไปเรื่อยๆครับตรงไปนะฮะตรงไปเรื่อยๆก็จะเห็นอีกยูเทิร์นหนึ่งนะครับ นู่นเลยครับส้มๆไกลๆนะครับ อันนั้น ยูเทิร์นตัวนู้นยังไม่ได้ปิดนะครับ ตัวยูเทิร์นนู้นไม่ปิดครับสามารถที่จะกลับรถได้ครับกลับรถไปเส้นขอนแก่น สรถไปเส้นขอนแก่นได้นะครับไปเส้นขอนแก่นอีสาน ได้นะครับอีสานใต้เนาะอีสานใต้ อีสานเหนืออีสานเหนือครับ ขับรถไป ถ้าไปอีสานใต้ตรงไปนะครับตรงไปเข้าโคราชเลยนะครับ ตรงไปเข้าโคราชเลยนะฮะนี่เลย ไปเข้าโคราชบุรีรัมย์นะครับ บุรีรัมย์โคราชสุรินทร์ ศรีสะเกษอุบลนะครับตรงไปเลยนะครับลงจากทางด่วนมาตรงไปเลยนะครับตรงไปเลยนะฮะแต่ถ้าไปยูเทิร์นนะครับยูเทิร์น